ดีค่ะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอน ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานสวีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ แล้วทำสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์ผมนะคะ ราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ท้ายสุดท้ายฟังให้ชัดๆนะคะ จัดโปรให้นะคะ ฟังให้ชัดๆนะคะ หมดเขตวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สิบ สองห้าหกห้า นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ วันที่ สิบ นะคะ สองห้าหกห้า นะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ น้องรัต Channel นะคะ จากแฟนเพจ ช่อง จากแฟนเพจนะคะ จากแฟนเพจของ Facebook ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอนนะคะ แฟนเพจนะคะ ไปติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย